สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกั่นนะคะ วัดพญาจังหวัดอยุธยานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่ศิลา ด้านหลังมีมวลสารนะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ ตรงนี้จะมีรอยจานนะคะ เป็นจานยันนะคะ องค์นี้ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระกรุณาวิหารีนะคะ หลวงพ่อเพิ่มไหมคะพี่ พระกรุณาวิหารี หลวงปู่เผือกนะคะพี่ องค์นี้นะ วัด วัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ สยามิน ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานรวยพันล้านนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโก รายการที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะคะ หลวงปู่ศิลา ด้านหลังนะคะจะเป็นยันเหนือดวงนะคะ หลวงปู่ศิลาวัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ พระอาจารย์สุริยันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ปีพศสองห้าหกศูนย์นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผิวมีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญฉลองอายุแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตปีสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันนะคะ เขียนที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่ ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ อายุครบแปดรอบนะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ วัดรางหมันนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งองค์นี้นะคะ ด้านหลังมีตัวยันนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระพุทโธน้อยนะคะ พระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญพระผงดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่ศิลารุ่นหนึ่งวัดโพสีสะอาดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ มีรอยยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนวัดบางคลานนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาท ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นเหรียญจัตุรพิธพรชัยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีจุดมวลสารสีเขียวนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังมีรอยตาปั๊มนะคะ แบบนี้เลยนี่เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระพุทธโสธรนะคะ ปีสองสี่หกศูนย์ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังยันนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงปู่ทวดด้านหลังศูนย์ห้านะคะ เหรียญจอบหลวงปู่ทวดด้านหลังศูนย์ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีต่อโค้ดกอไก่ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกตชัยโยนะคะ พิมพ์วัดเกตชัยโยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญมหาราชปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ ด้านหลังเป็นรูปดอกบัวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นรอยรางปืนแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวด้านหลังยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะด้านหลังตาลปัตรพัดยศแบบนี้เลยนะคะ วัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ โชว์มวลสารให้ขึ้นชมแบบนี้เลยนะคะ เกศทะลุซุ้มสวยๆนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ชอบนะคะ เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ชอบ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าบาทพระนะคะ เป็นเหมือนพระธุดงค์นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินหน้าศึกเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ผ่านการใช้งานมานะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ มีฝังมวลสารที่หน้าอกแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็มีนะคะ นี่ แล้วก็มีโรยเส้นเกศาแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นคุณแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเศียรโต ด้านหลังมีรอยต่อโค้ดวัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อผิวเก่าแห้งเดิมแบบนี้เลยนะคะ ใส่ตลับเลสนะคะ ด้านหลังจะมีรอยมวลสารขึ้นให้ชมแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เหรียญเสมางานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ปี ศูนย์แปด ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆ มวลสารขึ้นให้เห็นชัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหน้ายิ้มสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ